ไม่ไม่ไม่ให้ดู เดี๋ยวแค่ส่งไปในกลุ่มว่าไม่ดีด้วย พี่แทนไม่เจอคุณไฟกัน
กินไหมคะ
สับส้มตำไปทำอะไรเนี่ย
ตำส้มตำค่ะ
<laughs> เลี้ยงเด็กไง
ทำส้มตำเลี้ยงเด็กวันนี้ ปาร์ตี้ส้มตำกันนะคะ
เด็กบอก <laughs> ปลาร้าเยอะๆจะได้อร่อยอร่อยระวังมือนะลูก
ฮะ อร่อยไหมโฟกัส
ก็มาแล้ว
อ้าว วันนี้ใครกินส้มตำพูดมาเลย ใคร
นี่ นี่ อย่าลืมไปดูกันนะคะคนดีเจ้าของภาพไปดูเลยครับ
ไปดูครับ ปุ้ยจี้ไปเรื่อยครับ
แล้วครับ
ใช่ครับ
วันนี้กินส้มตำกับเขาปะเนี่ย
กินเลยครับ
อ่ากินเป็นเหรอครับ
แซ่บแซ่บ
กินเป็นเปล่า
ขอหวานหวานครับ
ขอปลาร้านัวๆทุกคนขอปลาร้านัว
โอเค
ขอ
ฮะ
ๆขอปลาร้านัวๆ
ขอพริกพริกเยอะๆครับแล้วก็เอาปูปลาร้าทีเดียวครับ
เหรอ เอาเลยนะครับ
เอาปูปลาเยอะๆครับ
ทำไมชอบเหรอ
ใช่
กินเป็นนะ
แล้วก็เอามะกอกเอาเยอะๆครับ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปกินกันครับ
วันนี้แขกเยอะเกิน
โอเคครับ
วันนี้เราก็จะกิน
กินอะไรคะ
ปู
หนูกินเป็นเหรอ
กินเป็นเหรอ
กินเป็นเปล่า
ปูปลาร้า
แล้วแม่ แล้ว
โอเค
น้ำตาลปี๊บค่ะ
อ่า
เปียก น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าค่ะอันขาดไม่ได้ เขย่าก่อนช้อนก้น มะนาว
อะไรคือหยิกก่อน
น้ำปลาหน่อยนะคะ
ใส่ให้อร่อยอร่อยครับจะได้รสชาตินัว
กินไหมคะ อันนี้มารอแล้วใช่ไหม
ๆลูกค้าครับเนี่ย ลูกค้า วี พี ใช่เปล่า
กินมะนาวอ่ะ
เหรอได้กินอะไร
กินมะนาว
โอเค
ผัดก่อน
กินเก่งนะเรา
น้ำลายไหล
ชิม
<laughs> เปรี้ยวปาก น่าจะมี
แซ่บ
น้ำเก๊กฮวยให้สักแก้วนะครับ
เก๊กฮวยถ้วยใหญ่
เก๊กฮวยตาเสือ
ลูกว่าขอปลาร้าเยอะๆเติมอีกหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคค่ะ
ใจเย็นใจเย็น ทำเหมือนเลยเว้ยทำเหมือนเป็นเว้ยคนนี้เว้ย
โอ้ยตำบ่อยค่ะ
ทำ <laughs> ทำเหมือนเป็นเว้ย
ตำอะไรคะตำเลี้ยงวง วงอะไรคะจุดจุดจุดน้ำเก๊กฮวย
<laughs> ลูกค้า วี พี ใคร อ่ะมาแล้วครับนู่น มาแล้วครับ ใครจะกินส้มตำครับ กินไหมครับเสื้อเหลือง ทำไมครับ ไม่ชอบแล้วเมื่อกี้บอกขอปลาร้าเยอะๆ <laughs> อ่า อ่า
น่ากินค่ะ
เป็นไงบ้างตอนนี้สรุปตำซั่วครับ
ตำซั่วค่ะ
อ่ะเด็กๆชอบ
ค่ะ แต่มีนิดนึงเขาชอบกินขนมจีน
โอเคจัดให้เต็มๆนี่ เด็กๆนี่เรียกร้องเหรอครับเนี่ย
เด็กๆเรียกร้องค่ะ
<laughs> เลี้ยงง่ายนะเด็กบ้านนี้ ส้มตำขนมจีน
เรียบร้อย
อืมอ่ะจัดไปครับ อืม เห็น
เป็นแต่แซ่บ
เห็นแล้วน้ำลายจะไหล อืม ไม่เอาสาวหน่อยนะครับ
เดี๋ยวสิคะเดี๋ยวเอาวางไว้
มันน่าท่าทางมันจะแข็งนะครับนะเคี้ยวไม่ออกนะครับ
อันนี้แค่วางเฉยๆค่ะ
<laughs>
ไม่ได้ให้กิน ว้าว
เอาขนมจีนโรยให้เด็กหน่อย
ไม่ไม่ต้องโรยค่ะพอแล้ว
อ่ะพอแล้วเหรอเด็กพอแล้วเหรออ่าโอเค โอเคเสร็จเรียบร้อยเป็นไงวันนี้
ยังไม่ได้ชิม
ชิมดูก่อนชิมดูก่อนอ่ะ อ่ะชิมดูก่อน
เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ
เด็กๆชิมดูก่อนเป็นไงบ้าง อ่ะอร่อยปะ
อร่อย
อร่อย
<laughs>
เยี่ยมวันนี้ไม่ค่อยกินค่ะ
เอ้ยนี่มันลูกลาวเนี่ย
รสชาติเด็กๆเดี๋ยวแม่เอาให้
ฮะ
อันนี้มีปลาปลาดุกทอดค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บไหม โอ้โห
เมนูอาหาร
มันเลี้ยงง่ายจังวะ
ไม่เผ็ดมากทุกคน
เอาลูกอ่ะ
กินข้าวกับส้มตำ
ไม่เผ็ดมาก
ให้เผ็ดแบบพอดี
กินข้าวกับส้มตำ
ปาร์ตี้ส้มตำ
ว่าเขาทำ
<laughs> แล้วเป็นไงครับโฟกัสกินอะไรลูก
โฟกัสก็กินส้มตำค่ะ
เดี๋ยวกินปลาทอดกับทีด้านะทีด้ากินปลาทอดเหรอครับ
แล้วปลาทอดปลา
ทีด้าครับ
รู้แล้ว
ดีได้แม่
เอ้ารู้แล้วเหรอ ว่ากินปลาทอด
อาโลอาโป
เห็ด
เสร็จแล้วลูก
เอากินน้ำ ไม่มีนั่นเป็นน้ำปลาครับ
น้ำปลาใส่ส้มตำไปให้หน่อยนึง
อืม
ก็โฟกัสบอกว่าอยาก ใส่นิดเดียวนะกินไม่เยอะ
น่ากินมากเลยอ่ะเยี่ยมไหมครับ โอ้ยเยี่ยมมากเลยครับเนี่ย
อาลูกอ่ะ
โอ
โฟกัสเพจโฟกัส้เพจ
อาลูกอ่ะ
อ่าเดี๋ยวโฟกัสกินน้ำ
เนี่ยข้างบนไม่มี
อ่าให้น้องหน่อยลูกพิต้า
โอ้ย
อ่าเป็นไงบ้าง นี่นี้กินไปสักพักแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อย
โอ้เยี่ยมเหรอครับลูก
ฝีมือเชฟมาเอง
พูดที่ไปเรื่อยครับ
เออปุยตีไปเลยปุยตี
และอร่อยทีได้กินอะไรครับบอกเขาหน่อยสิลูก
อร่อย
ส้มตำค่ะ
โอ้โหกินส้มตำข้าวเหนียวตอนเย็นนี่ต้องเป็นคิวของใครครับตอนเย็น
ตอนเย็นนี้ก็ต้องลุงอู๊ดค่ะ
ลุงวุฒิ
ยังเหลือมะละกอให้อีกค่ะจะทำให้ค่ะ
ให้ลุงวุฒิเหรออ่าตอนเย็นลุงวุฒิเหรอ เดี๋ยว
ลุงอู๊ดป้าอ้วนย่า
ตอนเย็นนะครับ โฟกัสเป็นไงบ้างครับลูกอร่อยไหมอร่อย อ่ะแล้วคนนี้นะครับโอ้ย อ่าคนนี้ โอ้โหเขียวแก้มตุ๋ยกันเลยนะครับ อืม
แซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อืม อืม กินง่ายนะเด็กบ้านนี้ คนนี้น่าจะ ชอบปลาร้านั่นแหละคนเนี้ย เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ส้มตำอะไร
<laughs> ส้มตำอะไรครับลูก
เขาชิมปลาหน่อยได้ไหมคะ
ส้มตำส้มตำอะไร
ไม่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 
โอ้โห กินปลา ปลาดุกทอดเหรอครับเนี่ยวันนี้
ปลาดุกทอดค่ะ
ปลาดุกทอดข้าวเหนียวโอ้โห
เราจะเปิดหูให้เลยไหม
ครบสูตร ครบเซตนะครับวันนี้
จะเปิดหูให้เลย กลัวอยู่เหมือนกันแหละ
รู้สึกว่าข้าวเหนียวจะไม่พอ
อืม
ข้าวเหนียวจะไม่พอ
ไม่เป็นไรครับกินขนมจีนได้เยอะ
ขนมจีนมีอีกนะหนูกินดิตอนนั้นกินดิ
กินเลยค่ะ
มันคือได้
อ่ะ วันนี้
แล้วทำไมไม่เอาโทรศัพท์ทีด้ามาดูอะลูก หืม
เพื่อเอาไว้แบบ
โอเคอ่ะสรุปวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ อ่ะเป็นไงบ้างเด็กๆอร่อยนะวันนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาปิดคลิป อันนี้ขนมปังในน้ำตาลค่ะหลังจากทาน ไอ้ส้มตำเสร็จแล้วก็จะมีอันนี้ให้น้องๆกินอีกรอบหนึ่ง
เนยนี่มาจากไหนเนี่ย
เนย
จากประเทศอะไร ประเทศปากน้ำ
เอ่อประเทศปากน้ำกับประเทศสำโรงรวมกัน
<laughs> ที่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 ต้องห้ามเลยนะ
ค่ะคลัสเตอร์ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ก็จะเป็นคลัสเตอร์
พลาสเตอร์
อันนี้
ไม่เป็นไรครับใส่ได้เลยนะใส่ไปเลย
มันจะปิดนะคะแล้วก็ดึงออกไปแล้ว
อืม วางได้เลย
เว้นไปก่อนตัดไปก่อน
อืม <coughs>
กินส้มตำยังไม่อิ่มเลยเด็กๆกินหมดไม่ทัน
อืม
กินส้มตำยังไม่อิ่มเลยเด็กๆกินหมดกินไม่ทันอร่อยจัดประหลัดบอก ใช่ไหมคะ
แซ่บ แซ่บนัวนัวปลาร้า
ตัดไปก่อนก็ได้นะพี่ อ่า
อื ม
โหกรอบมาก ร้อน
เหลือง แป๊บเดียว
ร้อน
ห้านาที เหลืองกรอบถึงปะ
ไม่ถึงห้านาทีเลยไม่ถึง
สามนาทีนะแต่ใช้ไฟแรงหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชหมูหยอง
โอ้นี่เพิ่มน้ำหนักนะเนี่ย มีแต่ของเพิ่มน้ำหนักนะเนี่ย โอ้โหตายแล้วเราไม่ต้องพึ่งยา อ้วนโดยธรรมชาติ
ร้อน
อืม ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เดี๋ยวเราทำเป็นเนยน้ำตาลไปค่ะ
เป็นไงครับส้มตำเสร็จแล้วตามด้วย
ของหวานล้างปากค่ะ
ของหวานโอ้โหแล้วคนนี้ครับโอ้โห นมกินนมกับนมโรงเรียนด้วยเหรอครับเนี่ยโรงเรียนให้มากินตอนปิดเทอมเหรอครับ โอ้โห
อะไรนะครับ อะไรนะครับเยี่ยมเยี่ยมก่อนครับ
อันนี้เราเบอร์รี่นั่น
สตรอเบอรี่
โอ้โห นี่เป็นเด็กดีนะเนี่ยกินนมโรงเรียนด้วย
แซนด์วิชเราขอกินเอง
อะไรเด็กไม่ดีกันเหรอเด็กไม่ดี
ที่อื่นไม่กินนะครับ
แซนด์วิชค่ะ หมูหยองน้ำสลัด
โอ้โห ความอ้วน หาแต่เรื่องอ้วนๆเราเนี่ย
เอามาเลย
แป๊บเดียวนะครับของอร่อยเลย
ทำหนกข้าวหมอ
ดูแต่ละคน
โฟกัสไม่กินเหรอ
ช่วงปิดเทอมเนี่ยนะครับ
โฟกัสเล่นเกม
น้ำหนัก น้ำหนักนี่ขึ้นเอาขึ้นเอาไม่รู้เปิดเทอมจะใส่ชุดได้ไหมครับเนี่ย
แม่หรือลูก
โอ้ยแม่ไม่ต้องกลัวครับ สบายสบาย
อ้วนอยู่แล้ว
หืมเยี่ยม
พ่อพ่ออ้วนเหมือนแม่เลย
กดไล ค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
อ้าวโอเคนะครับเดี๋ยวจะลา
ใครไม่กดติดตามไม่เจ็บค่าบอกนะบอกไว้เลย
โอเค เราจะลากันไปด้วย คลิปนี้นะ อ่าพี่ต้าฝากกดไลค์หน่อยครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
แล้วก็กดอะไรอย่าลืมกิ้ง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 
กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่จะได้ดูก่อนใครๆค่ะ
โอเค บ๊ายบาย อ่า บ๊ายบายเลย ครับ